The Secret Line Official Account ตอนที่ ห้าสิบสี่ วิธีการ Log in Line Developer บน Computer ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova ไอ ที ยี่สิบห้า ชั่วโมง ผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการ Login นะครับ โปรแกรมของ Line Official Account นะครับ ในการทำบอทนะครับ เราต้องติดตั้งนะครับ Login ของ Line Developer ก่อนนะจ๊ะ ก่อนหน้าที่จะไปรับชมวิธีการทำนะครับ ก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ จากขวามือบนของคลิปนี้นะครับ จะมีตัว ไอ เล็กๆนะครับ กดเข้ามานะครับ จะมี playlist นะครับ สอนทั้ง Facebook YouTube ล่าสุดก็คือ Line Official Account นั่นเอง โอเค ก็เปิดโปรแกรมนะครับ Google Chrome ได้เลยนะครับ จากนั้นให้เรานะครับนำลิงก์นี้นะครับ เข้าไปใส่นะครับ ซึ่งลิงก์ล็อกอินนี้นะครับ ผมจะทำการ Copy ไว้ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ตรง description นั่นเองนะครับ สามารถ Copy นำไปใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถใช้งานกับ Messaging นะครับ เอ พี ไอ นะจ๊ะ ก็จะเป็นคลิปตอบต่อไปนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ครับ ของมันต้องใช้ยุคนี้มันต้องใช้จริงๆครับนะ ถ้าเป็นผู้พัฒนาต้องเรียนนะครับ โอเค ก็กดล็อกอินไปเลยนะครับ หน้านี้ครับ ขวามือบนสุดนะครับ กดเข้าไปนะครับ จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ก็คือ Line Business ไอ ดี นะครับ เราสามารถใช้ ไอ ดี Line ปกติหรือ Business ก็ได้นะจ๊ะ โอเค เลือกเป็นภาษาไทยครับ เพื่อความฉลาด เอ้ย <laughs> ความ ความง่ายดาย <laughs> กดล็อกอินไปเลยครับ ก็เสร็จเนอะ ไม่ยากครับ แค่นี้เองครับ โอเค เมื่อล็อกอินมาแล้วนะครับ ก็เข้ามาสู่หน้าต่างของนะครับ Line Developer Control นะจ๊ะ ถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ทำการ Register นะครับ ก็ต้องเอาอีเมลนะครับ ที่เราใช้นะครับ กับตัวพัฒนานะครับ ใส่เข้าไปในช่องล็อกอินด้านตอนแรกนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อไปครับ เพราะว่าของผมนี่ได้ข้าม step ตรงนั้นไปแล้วนะจ๊ะ โอเค ก็จบแล้วครับคลิปนี้นะครับ คลิปต่อไปครับนี่เห็นนะครับ สีเขียวๆนี่ครับ เออ นะจ๊ะ นี่ครับ น่า น่าเล่น น่าเล่นนะฮะ โอเค เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ ก็จะมีคลิปนะครับจาก YouTube นะครับ ไปอำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook ได้เรียนกันแบบฟรีๆนะครับ ก็จะมีรันทุก หกโมงเย็นนะครับ ก็จะ ลิงก์เข้าไปหน้า Facebook ส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ โอเค ก็ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ